ด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเกม Blox Fruits นะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเจ้ากล้วยเนี่ยก็จะมาล่าค่าหัวด้วยผลมังกรนะครับ ซึ่ง เมื่อ 2 วันที่แล้วเนี่ยมันมีผลมังกรเข้ามาขายในร้านค้านะครับ ผมก็เลยทำการซื้อมาเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองท้าคน PVP กันนะ มา ไอ้หมอนี่นายจะ PVP อย่างนั้นหรือนายจะ PVP เหรอ นายจะ PVP โอเค โย่เล่นกับเสียงเด็กวัดนี่นะครับ การ PVP ของ combo ของหมอแจ็คนะครับ ตุ้มสวยแต่อันนี้ก็คือ combo ของหมอแจ็คเองนะครับนี่เซตที่เราลืมบอกไปเลยนะครับเซตที่เราใช้ล่าเนี่ยก็จะเป็น ผล อะไรนะ โอ้ไม่นะเมื่อกี้จะมีคนบาลาสผมนะครับ ก็คือผู้ชายคนนี้นะครับ แต่ว่าผม combo one shot เขาทันนะคือถ้าผม combo one shot เขาไม่ทันเนี่ยผมอาจจะมีสิทธิ์ตายได้นะไม่ดิเขาอาจผมอาจจะมีสิทธิ์โดนลัดนะครับ ก็ ผมจะลองทำการท้าเขา PVP นะ PVP เพื่อน โอ้โหขี้เกียจย้ายเซิร์ฟอยู่ด้วย ตอนนี้เนี่ยมี 5M อยู่ในเซิร์ฟนะครับ แต่เขาไม่ออกมา PVP นะ เพราะว่าผมฆ่าเขาไปเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มา นี่มีหนึ่งคนมีหนึ่งคนหนึ่งคน yo what's up เพื่อน what's up เพื่อน โอ้ไม่นะ โซไม่มี งั้นแปลงร่างเป็นมังกรแล้วก็ยัด skill ใส่หนึ่งที นี่นะ นี่นะครับ combo ของหมอแจ็ค อันนี้ก็ไม่เชิง combo นะ นี่ยิงกีตาร์ไปก่อน ยิงกีตาร์ยิงกีตาร์เสยเสยเอ้ยนะครับ combo อาจจะไม่ one shot นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาสอน combo เพิ่งใช้โซไปนะ combo เนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องการใช้โซนะครับ ก็คือถ้าเราไม่ควรจะใช้โซนะ เวลาที่เราจะ PVP เนี่ยแนะนำของแต่งเนี่ยให้เลือกเป็น ของแต่งให้แนะนำว่าให้เลือกเป็น Pirate Helmet แล้วกันนะครับ จะได้วิ่งเร็วๆนะ แต่ถ้าเป็นเผ่ามิงแนะนำให้ใช้แว่นโดฟาหรือว่า หมวก hunter อันนี้นะครับ โอเคเรามาดู combo เลยครับ อย่างแรกนะครับก็ เอาผมกดผิดอ่ะเนี่ยโอเคนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย combo เนี่ยเราจะ C นะ C เสร็จแล้วเราโซ X X ผลนะครับ แล้วก็ C C C เมื่อกี้อาจจะไม่เข้าใจนิดนึงนะครับงั้นเดี๋ยวผมก็จะให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค น่าจะประมาณนี้นะครับเนี่ย combo นะครับ C โซ X X Z นะครับ Z X C Z นี่นะครับ ก็ combo ประมาณนี้เลยนะครับ ก็เยอะ ก็ combo น่าจะประมาณนี้แหละครับ ก็ไม่มีคนมา PVP ด้วยเลย โอ้ยโอเคงั้นเราจะมาลองกับเจ้าผลแสงตัวนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวผมขอเวลาไปเปลี่ยนเป็น ฝั่ง pirate ก่อนนะ คราวนี้เนี่ย ผมจะมาลองดูกันดีกว่าว่า มาแล้วครับ สวยปึ้มนะครับ อันนี้เมื่อกี้ถือว่าผมเผลอแบบกดไปนะ แต่ผมจะพยายามไม่ใช้โซนะ ผมจะพยายามนะครับ จะพยายามนะ จะพยายามไม่ใช้โซ ซึ่งมันยากมากๆเลยนะ ลืมใส่ของแต่งคือแบบหมวกไพลอตอะ ตึ๊บก็ combo ได้เหมือนเดิมมันน้องน้องน้องนี่นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ buff ค่าหัวอยู่ที่ 12.9M นะ ค่าหัวของผมนะ ก็เมื่อกี้นะครับ ก็ถูกเรา จัด โอ้โหเขาเนี่ยเอาอีกรอบอ่ะน้อง เอาให้ลงก่อน เอาให้ลงก่อน เอาให้ลงน้องเปิดเผาแล้ว จริงๆไม่ใช่น้องผมหรอกครับ แต่ว่าเขาเปิดเผาแล้วนะครับ เขาเผาเงือกซะด้วยนะ น่าจะสู้ยากเลยแหละ คราวนี้ผมว่าสู้ยาก สู้ยาก สู้ยากอะท่านผู้ชม แต่คราวนี้คือผมห้ามใช้โซเด็ดขาดเลย นี่นะสี่ละ โอ้โห ไม่โดนอ่ะโถเอ๋ย โอ้โอ แล้วก็เปิดทาคิโอเค เปิดเผาเย้เมื่อกี้เผลอเกิดเปิด V3 นะครับ ผมจะพยายามทำให้คีย์บอร์ดเสียงเบาที่สุดเท่าที่ทำได้นะ เดี๋ยวแปลเป็นร่างกลางร้อน โดนไปอยู่2,500โอเค โชคดีนะครับ โซผมมีหลายอันเลย โอ้ย ตึบโดน ฮึบ ตอนนี้ผมแปลงร่างไม่ได้เบื่อ โอ้โห โอ้ ถือว่า damage แรงนะ ฮาคิแตกผมเลยอะเคนผมแตก เอาดีนี่แปลงร่างเป็นมังกรแล้ว skill X ใส่ X สดๆ Z สดๆนี่ โดนไปครับ ตึ๊บไม่กดมันไม่โดนอะ ปึ๊บกีตาร์ไม่โดนสวยโดนอยู่โดนอยู่ โดนอยู่โดนอยู่โอ้โหไม่โดนนี่ผมจะเล่นสแปมแล้วนะช่วงนี้ผมจะเล่นสแปมแล้วนะปึ๊บเซตหมอ Jack ก็จบไปครับอิเล็กโตสวบเข้าให้นะครับเฮ้อ โอเคเขาจะ PVP กันอีกรอบไหมครับ น่าจะไม่ PVP แล้วนะก็งั้นเดี๋ยวเราทำการย้ายเซิร์ฟต่อไปเลยนะ โอเคนะครับคือตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เจอมาแล้วหนึ่งคนนะครับนี่นะเราจะมาลองล่ากับเขาดูนะมาแนวเพื่อน เฮ้ยสวัสดีเพื่อน Yo what's up Yo what's up คราวนี้ผมไม่ต้องใช้โซด้วยสุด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 สู โห combo นี่ตึงจริงๆนะครับท่านผู้ชมก็คลิปอาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับแต่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับช่วงนี้ยิ่ง เฮ้ยนายมาสู้กันอีกรอบสิเพื่อนนะขอลอง please no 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 อย่ารีเผาอย่ารีเผาเผานี้ดีอยู่แล้วเผาเงือก ถ้าใครสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับคือเผาเงือกเนี่ย เผา V3 กับ V4 นี่คืออึดมากเลยนะครับคือผมเคยเล่นรหัสของน้องเป็นญาตินะครับเจ้าสควิดเกมอ่ะคือ น้องแบบโดนลุมแต่ว่ายังไม่ตายอ่ะคือแบบตึงมากอ่ะ โอเคนะครับเราก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าน่าเราเจอเวล1,500ละรังแกเด็กเนาะเรานี่ กล้วยรังแกเด็กกล้วยรังโอ้เอ้ยเฮ้ยเพื่อนใน PVP กันอีกไหม Road to 10M สู้ๆเพื่อนถึงฉันจะคาดนายไปเมื่อกี้ก็เถอะแต่ว่าสู้ๆนะเพื่อนนายไม่มีทางหยุดยั้งเรื่องการ 10M เลยเหมือนฉันเนี่ยเดี๋ยวดู12 ล้านน่ะโอเคนะเพื่อนสู้ๆ ตอนนี้ไม่มีใคร PVP เลยกล้วยมันน่าเกลียดขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยโอเคนะครับก็ ไม่เจอ อาจจะเป็นตัวนั้นก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะทำการไปหาเขากันเลยดีกว่า สวยนะครับ เราเปิดมาแบบยงๆนะครับ เอ้ยอย่าเพิ่ง ผลมากๆรู้สึกว่าจะเล่นบนฟ้าด้วยแฮะครับท่านผู้ชมทำยังไงดี ตึบสวย เอ้า โซได้แต่ว่าแบบ ดันไม่โดนอ่ะ skill กีตาร์โดนขัด โอ้ไม่นะ ปึ้ง โดนไปสวย ไม่นะ เปิดเผาเงียบคุ้มครองตัวเองเลยฮะ จริงๆผมว่าจะกด skill ใส่เขานะ แต่ว่า อยู่ว่าที่ว่า เอาหาคีซะด้วย เคนรู้สึกเซิร์ฟมัน ping ๆนะท่านผู้ชม เพราะผมไม่ได้ มา เดี๋ยวดูกันนะ เรามาลองดู เขาจะ run ยัง งั้นก็กีตาร์ขัดไปก่อนเลยละกัน กีตาร์ขัดนี่นะครับ ถ้าหมอ Jack เขาจะ combo ไม่ได้นะเขาจะสแปม อันนี้ผมไม่รู้นะ แต่ถ้าผิดก็ต้องขอโทษหมอ Jack ด้วยนะครับ ปึ๊บปึ๊บ อ้าว น้องเปิดเผาซะแล้ว เปิดเผาซะแล้ว เปิดเผาซะแล้วงั้นเปิดตามด้วย ช่วยเพิ่ม damage โอเค ตอนนี้นะครับ เขาน่าจะ run แล้วแหละ สภาพ step ตอนนี้ ตึ๊บ ไม่โดนไป สวย โอ้ย ขีด skill ไปก่อน เต้ยสวย เปิดเผา โอเคนะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละครับสำหรับเซตนะครับ เซตหมอ Jack นะ ก็กับผลมังกรนะครับ กับหมัดอิเล็กโต แล้วก็โพ แล้วก็กีตาร์นะครับ เฮ้ย มีคนเปิดอีกรอบเหรอ จะมีคนเปิดเหรอฮะ มีคนเปิดเหรอนาย นายจะเปิดเราไม่ได้แบบนี้ไม่ได้นะ นาย โอ้โห เนาะ ปึ้ง นี่โดนไปสวย สวย โดนไปนะครับ นี่จะมีคนเหลี่ยมนะ มันเกือบตาย มันเกือบตาย ปึ้ง สวย โอ้ my god นะครับ 3M เหลี่ยมนะ นี่นะครับ แล้วก็ออกเกมไปเลยนะครับ โอ้โห เกินไป เกินไปเปล่า เกมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ อุ้ย ขึ้น 13M ครับท่านผู้ชม ดูดิ โอ้โห ไม่อยากขึ้นเลยท่านผู้ชม โอ้โห ก็เพราะว่า คือในกลุ่มโจรสลัดของผมเนี่ย ก็จะมี MD นะนี่ MD แล้ว MD อ่ะเป็นหัวแคร์แล้วผมไม่อยากค่าหัวขึ้นนะก็อย่าลืมมาเอาค่าหัวกับผมเยอะๆนะหยอกหยอกหยอกครับท่านผู้ชมหยอกนะหยอกเล่นเด้อหยอกเล่นเด้อ โอเค ก็น่าจะมีประมาณนี้สำหรับเซตของหมอ Jack นะ แล้วก็จะเล่นกับผลมังกรอิเล็กโตโพนะครับ แล้วก็กีตาร์ สำหรับกีตาร์เนี่ยก็ skill X เนี่ยสามารถดูดเลือดได้นะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ Subscribe เยอะๆนะจ๊ะ